คนโสดตาร้อน คู่รักป้ายแดงควงแขนเดทเติมหวาน จิกหมอนทั้งด้อม grand opening ชัดเจนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้าสำหรับความรักครั้งใหม่ของซุปตาร์ตัวแม่ พลอยเชอร์มานกับแรปเปอร์หนุ่มโต้งทูพีหลังลุ้นกันมาพักใหญ่ เมื่อสองคนโสดมาปะกัน มันย่อมต้อง spark เป็นเรื่องธรรมดา และตอนนี้คู่รักป้ายแดง โต้งพลอยก็บินลัดฟ้าไปเติมรักให้กันและกันไกลถึงยุโรป พร้อมหย่อนภาพหย่อนโมเมนต์สุดฟินให้เหล่า เอฟ ซี ได้จิกหมอนกันรัวๆ อย่างล่าสุดคู่รักโต้งพลอย ก็ปักหมุดเช็คอินที่บาร์เซโลนาประเทศสเปน ควงแขนออกเดทด้วยมื้ออาหาร fine dine สุดหรู กับช็อตสวีทหวานแอบถ่ายกันเรียกที่รักเต็มปากเต็มคำ เรียกได้ว่าคลั่งรักระดับสิบกันเลยล่ะค่ะ จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ